ความเดิมตอนที่แล้ว
ไม่รู้
หลังจากที่ยังไม่ทำ อี พี หนึ่งไปนะ เออ นั่นแหละ แล้วก็ ใช่แล้วล่ะ มีภารกิจสองภารกิจคุยไม่รู้เป็นจ้า เปิดตอนนี้เป็นจ้าไป ตอนนี้ก็มีผมก็ตอนนี้ผมก็อันดับสอง What the fuck is that? เออช่างมัน เอ้ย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  ไปเลย แป๊บบึก เอ้ย เดี๋ยวอะไรน่ะเสียงอะไรวะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอายาชื่ออะไรไปก่อน โอเคโอเค โอเคเลยไปไป เอ้ย การที่เราจะผ่านสงคราม ไม่ใช่สงครามหรอก คืนตายวันตายนี่แหละเออ อันนี้ด้วย มึงมาทำอะไรที่นี่ ไม่กูก็ไม่ใช่น้องมึงด้วย แล้วมึงก็ไม่ใช่น้องกูเออ เออ ไม่ไม่ต้องแบบ อย่างแป๊บนึงนะเออโอ้ อีกแปดอีกเลเวลแปดถึงเลเวลแปดถึงจะ ได้มา โอเคนะทุกคน กดป้ายมาเลยเจอ โอเค ดูดิ แล้วก็อาวุธผมมา ไนเปอร์ไนแปดไนดาบไนกะอะไรนี่ แล้วก็รอเอ้ย รอก่อนนะ มันก็ได้ถูกจัดการไปที่เรียบร้อยแล้วน่ะ ถูกจัดการแล้วยังอะ ก็ยังไม่มีวีแวว ทำไมมึงไม่ตามหาตัวมันก็โง่ชิบหาย จาก มึงนะ อ๋อ เราจะชนะเออเราจะแพ้เลยไม่ใช่ เจ็บโอเค ภารกิจไม่ล้มเหลว ไปต่อได้ไปต่อได้ ผมก็จะหาที่ซุ่มยิงมันเหมาะสม ก็คือที่นี่ไงล่ะ ไปตายซะไอ้สัส อืม ไป เขาแก้บั๊กเลยอะวะ ยัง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 ไม่แก้ยังไม่แก้ แล้วก็ เออนั่นแหละ เออ จัดมา เออก็ไม่รู้สิ่งรู้สายอะไรทั้งนั้นอ่ะ เออลืมลดเสียงไปหน่อย ยังไม่รู้ตัวแล้วไง นี่ทีแล้วก็โดนด่าเออเออ ไปกันเลย เออทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามพี่แจ็คกี้ด้วย โอเคไหม อย่าลืมไปติดติดตามพี่แจ็คกี้ด้วยละกัน นิทานเบาสมอง ซีซั่นใหม่มาแล้วนะ จัดให้หนึ่งกระบอกหนึ่งนัดก็เปล่า ไปกันเลย โอ้ นี่ไงที่การขึ้นที่ดีเนาะ นี่ คลิปนี้มันก็แบบ ไม่ยาวเท่าไหร่หรอก เกือบตกเกือบตกเกือบตก ตรงไหนผมจะได้ไปตรงนั้นนะ อ๋อ เที่ยงไม่โดน กระสุนวงจักร อืม เอ๊ะใครวะน่ะ เออ เอ็ม วี พี แล้วก็ ระวังระวังระวังเพื่อนระวัง จัดให้ สวย จัดให้ สวย มันมันมองหน้ามันเป็นจะยิงมันตาย ตายไม่แตก เอ้ยไม่แตก จัดการ อืม เล่นไม่โดนเลย อ่ะไอเราจะเลงไม้ตัวนี้ตัวเดียวแล้วกัน เออ เลง อ่าจัดการมาเลยพี่น้อง จัดมัน ไม่ไม่ผมไม่ไปตายหรอก เออแป๊ก แป๊ก โอเค ไปตายซะไอสัตว์เรียบร้อย จิบเกียวพักกันอินโทรมา อินโทรมาไอสัตว์นรก อินโทรมา